มือแง่บาดซะบ่นะ
นี่เลย
มือขาดดิ ลองมือขาดเด้อ
ว่างซุปเบิ้งขาของหอยอยู่ไหม
<laughs>
ไม่ใช่ ไป
3,000น่ะ
โอ้ยเห็นอย่างเลย
จะเรียนไรหอยเหรอ
โอ้ จังเรียนจังนับอยู่นี่โอ้ จะหาทำ
มาประมาณนี้นะกำลังดี เยอะเยอะมากก็ไม่ไหว
จะเสียลอยกอง
ตอนนั้นมาใหม่ๆโอ้โห น้อยเกิน
ที่ไทยคงจะถูกเนาะ
โอ้ยจังบาทนี่ หน่อยโพด
15 บาทได้ปะ
10 บาท
10 บาทไหม
10 บาท
โอ้ย
ที่ไทยไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ
ที่ไทยอันละ10 บาท
10 บาทใช่ไหมชิ้นละ10 บาทใช่ไหม
พวงหนึ่ง120 เอ้ยพวงหนึ่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วเราขายที่ร้านเราเท่าไหร่
อันละ8,000
ชิ้นละ 8,000
ใช่
ชิ้นละ 8,000 จริงอ่ะ
8,000 วอนถามแล้ว
ชิ้นละ 8,000 วอน
ถามสมุนิมแล้ว
เป็นเงินไทยเท่าไหร่นะ
10 บาท
ไม่ใช่เป็นเงินไทยเท่าไหร่นะถ้า 8,000 วอน
ไม่รู้อ่ะถามแม่อ่ะ
เอา ก็พันละ
พันละ30
กี่ตัว30
เรื่องเงินมันคิดไม่ทัน
เท่าไหร่โด
ประมาณ200
ชิ้นหนึ่งนะ
เท่าไหร่นะ
ต่
200
อชิ้นหนึ่งนะครับ
8
200
8 3 24ประมาณ200อ่ะ200นิดๆอ่ะ
โอ้โห
นี่นะครับผมเขาฤาษีหรือหนวดฤาษีเนาะ
8,000 เนาะ
นะครับที่ไทยเรา อาจจะถูกเนาะนะครับแต่ว่ามันจะเป็นค่ามีค่านะครับถ้ามาอยู่ที่ต่างประเทศเนาะที่ต่างประเทศไม่มีนะครับผมหายากอย่างเงี้ยนะครับที่ไทยเราอาจจะว่าหาง่ายนะครับราคาถูกอย่างเงี้ย
ทำไมมันน้อยก็นิดเดียว
นะครับถ้า มาอยู่ต่างประเทศแล้วนะครับ
เออ
ย่อมเป็นมูลค่าเนาะ
8,000ถามสมุนิมแล้ว
เนี่ยราคานะครับผมให้ดูให้อัปเดตให้ดูราคาเนาะ
นี่มันสั้นไหม
เขาบอกว่ามันแพง
ราคา 8,000
ยัง
นะครับก็ตีไว้100 200ตีไว้200นะครับผมต่อชิ้น
เยอะเกินละ
แล้วก็จะมีลูกค้านะครับผมลูกค้าเก่าๆ ก็เริ่มทยอยเข้ามา เลือกซื้อนะครับผมทางเพจ
สี่แถว
ร้านเรานะครับก็จะลงพวกลิสเดียพวกโฮย่าพวกเคราฤาษีนะครับผม ลงเพจร้านลูกค้าเก่าๆเขาก็จะมานะครับไม่ว่าจะเป็นขาย่อยขา ลายย่อยลายปีก นะครับหรืออะไร ลูกค้าที่ว่าชอบนะครับซื้อแยกก็ได้หรือว่าจะซื้อแบบ
เจ้าบาท
ส่งปีกส่งนะครับได้หมดเลย สวยงามนะครับผมถ้าดูดีๆก็แขวนเยอะๆนะครับมีความสวยงามมาก
แต่ไปกินเบียร์อันนั้นนะ6,000
ช่วยกันนะครับผมหนุ่มเกษตรก็ไปฉีดยาเพิ่งมา ลูกค้าก็จะเดินดู เรามีทางเดินในหลายช่องเหมือนกันนะครับผมมี หลายที่นะครับหลายฝั่ง หรือว่าจะชอบไม้กระถางอย่างนี้ไม้กระถางก็
สี
ลูกค้านะครับเยอะมาก หยุดปีใหม่ด้วยนะครับผม ลูกค้านะครับมาซื้อเลือกซื้อไอ้พวกโฮย่านะครับดิซิเดียก็เยอะเหมือนกัน นะครับ
แล้วมันจะไม่อร่อยด้วยเรื่องเนี้ยเดี๋ยวมันเยอะเดี๋ยวมันไม่กินกันไง
มันกับข้าวมันเยอะเดี๋ยวเขาไม่กินของเราดิ
เยอะของสมุนินทำเต็มเลยน่ะ
ใช่เหรอ
เออสมุนินทำกับข้าวไว้ต้องเยอะ
วันนี้นะครับผม จะทำกับข้าวเนาะนะครับ
จะกลัวโคโรนาขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉล องปีใหม่ ไอ้ฉลองคริสต์มาสนะครับผม ก็จัดปาร์ตี้กันนะครับในภายในสวนเรา
โอ๊ย โชว์หน้าสวยๆหน่อยก็ไม่ได้
นะครับ หลังจากของไทยก็มาวันนี้นะครับผมพอ ทำของไทยเสร็จนะครับเรียงพวกโฮย่าดิเดียเสร็จนะ ก็
ถามได้ไงวะ
4 โมงนะครับ4 โมงเย็นก็พากัน
นี่แบบยำ
มาทำ
หน้าสวยๆแทนที่จะโชว์
พวก
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
อาหารไทยเรา ไม่ว่าจะเป็น จะทำ วันนี้จะทำน้ำตกก็ ทำบ่อยแล้วนะครับหนุ่มเกษตรจะทำ
สรุปแล้วอ่ะ
อะไรนะไอ้
เขาไม่กินของเขาหรอกเขาจะกิน
พล่านะครับ
เออ
ของเรา
พล่าหมูนะครับ ก็คล้ายๆน้ำตกหมูเราแต่ว่าจะเสริมไปด้วยแตงเนาะ แล้วก็น้องมีทำอะไรน้องมีทำอะไร
น้องเมย์ส้มตำนะคะน้องเม้ย์
ส้มตำน องมีทำส้มตำแล้วก็น้องแหม่ม
ยำค่ะ
ทำยำแล้วก็เจติ๊ก
ต้มยำกุ้งค่ะ
ต้มยำกุ้งโอ้โหน่าทานมากนะครับผม
อร่อยมากค่ะ
ลุงเกษตรก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเกี่ยวกับทำกับข้าวหรืออย่างอื่นเนาะนอกจากลงต้นไม้อย่างเดียวนะครับวันนี้ก็ขอโอกาสนะครับผม
ไม่ให้
ไม่ให้โอกาสเลย
จะทำตำไทยสักหน่อยหนึ่งก็เส้นน้อยโพดเดี๋ยวโอ๊ย
เอ้ยอีกลูกไหม
อ๋อนี่ยำเหรอยำหมูใส่หมูยอหรือไง
เลยไม่ได้กินส้มตำกับเขาเลย
อันนี้ก็จะทำพลานะครับทำอาหารไทยนะครับผมให้เถ้าแก่เขากินเนาะมีแต่อาหารไทยงั้นนะครับวันนี้ต้มยำกุ้ง
เออ นี่แหม่มนี่นี่มายืมก่อนเนี่ย
นะครับแล้วก็จะเป็น
นั่นแหละ ยืมก่อนนะ
ยำ เลยนะยำเลยนะ
แล้วเดี๋ยวเอามาคืน
ยำอะไรนะ
ยำ
แม่ยำวุ้นเส้นใส่นี้ด้วย
ยำวุ้นเส้น
ฮะ
นะครับใส่หมูยอ
ใส่ไข่กุ้งด้วย
จะอร่อยหรือ
แล้วก็ส้มตำนะแล้วก็ส้มตำนะครับผม
อร่อย
แจกเหอะพี่ติ๊กแม่งกลัวมันไม่เข้าท่า
เดี๋ยวตามไปดูตามชมกันนะครับผม หมูนะครับหมูสวยมาก ร้อนๆอันนี้ทำพล่าหมูนะครับให้เถ้าแก่เกาหลีกิน แล้วก็ ต้มยำ ส้มตำ ยำวุ้นเส้น อุ้ยร้อน โอเค อุ้ยร้อน เอาเลย แตง นะครับ วันนี้ทำพระให้คนเกาหลีเขากิน ข้าวคั่วมันเป็นสูตรสำเร็จรูปนะครับซื้อจากร้านเข้ามา ไม่ได้คั่วเองเนาะ อันนี้ลุงเกษตรลงมือเองนะครับผม ให้ชาวเกาหลีกินก็ไม่ต้องเผ็ดมากเนาะให้พอดีพอดี เผ็ดมากก็กินไม่ได้ ประมาณนี้เนาะ ขาดอะไรบ้างน้ำปลา นิดนึงพอ โอเค ผงชูรส ใส่ไปแล้วนะครับใส่หมดแล้วใส่ทุกอย่างแล้ว เหลือแต่น้ำมะนาว นั้นไม่มีนะครับผม เดี๋ยวดู น้ำมะนาวอยู่ไหนเดี๋ยวนี้ นี่เป็นพระนะครับทำพระน้ำตกทำไปหลายรอบแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปให้พี่ๆเพื่อนดู นะครับ น้ำมะนาว อันนี้ก่อน ต้นหอม เยอะมาก อึ๊บ
นั่งรอแล้ว อันนี้เสร็จแล้วใช่ปะ ช่วยยกไป
กี่จานทั้งหมดอ่ะเมย์เราจะกี่จาน3 จานเนาะ3 จาน โอ้ จาน น่าอร่อยไหมครับพี่ๆเพื่อน โอเค อย่าเพิ่งเดี๋ยว อย่าเพิ่งเดี๋ยว งานเยอะนี่หว่า3 จาน ไปแล้วครับผมอันนี้ฝีมือหนุ่มเกษตรเองเนาะพลาน้ำตกนะครับ ไปน้องแฟงเขา
อร่อยครับมาซิเซอร์
ราชิสโย ไปแล้วนะครับผมเถ้าแก่ยืนรออยู่นะ
พี่ถึงบอกว่า
นี่อันนั้นให้แกเลยเนี่ย
เถ้าแก่ยืนรอแล้ว
แป้งออมนี่แป้งออม
엔지 small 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 여기
นี่
เกี่ยวมาแล้ว
ในกระดาษ
อาซานี่
small 여기 있어 여기 가까이.
กระดาษ
여기다 조금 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 그래.
ดูกับข้าว ทางสมุนิม
ใครกินตัก
อันนี้อร่อยนะครับผมจะเป็นผักแป้นบ้านเรา แล้วก็จะยำวุ้นเส้นทางเกาหลีเนาะมันก็อาหารเกาหลีนะครับผมอันนี้ก็จะกิมจิ
스테이크, 스테이크.
สเต็ก
Beef.
สเต็กโอ้
스테이크. Beef.
วัว
อันนี้ย่างหมูเรา
ข้าว
อันนี้ย่างหมูแบบเกาหลีไม่ต้องหมักเครื่องนะครับผมเอาแบบสด
ไป มา
อันนี้ยำรวมเหรอ
ยังอยู่แค่เนี้ย
ปลากับข้าวอย่างเดียว
ข้าว ข้าว좋아, ข้าว
มีให้คริสต์มาสด้วยนะครับผม
저 혼자 사주세요.
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้
มีคริสต์มาสด้วย
อีกแล้ว
남자 양말 핸드크림, 여자 핸드크림.
อ่าครีมทามือ
핸드크림. 안 돼. 얼굴 안 돼. 얼굴 안 돼.
ดูบรรยากาศนะครับในกินกันหมดแล้ว
ครีม
오, 좋아, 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 좋아.
โอ้ยอย่าหัวหน้าไปให้เนาะ.